มองจากตรงนี้
XGIMI Horizon Series นะครับ ที่มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์เพื่อรองรับ 3D นะครับ พอดีมีเพื่อนFC ต่างชาติที่เขาดู YouTube มา แล้วเขาก็ทักมาว่า เฮ้ย ระวังนะ ไปอัพเฟิร์มแวร์มาแล้ว Keystone กับโฟกัสใช้ไม่ได้ มาดูกัน เปิดเครื่องนะครับ คือใน YouTube ผมลง YouTube คลิป YouTube ไว้ไง ว่ามันมีเฟิร์มแวร์ใหม่มา นี่ไง มาดู นี่ครับ ปกติ มันทำได้ปกติ เพียงแต่ว่านะครับ เพียงแต่ว่า เดิมทีโหมดเนี้ยเราเปิดไว้ แล้วพออัพเสร็จมันไปปิด ซะ ถ้าคนไม่รู้ก็เข้าใจว่ามันยังเปิดใช้อยู่ เพราะงั้นเข้ามาตรวจเช็คที่นี่นะครับ ค่าไม่ใช่ค่าอุปกรณ์ทานโทษ ที่ Projector Setting Keystone Correction นะครับ ตัวเนี้ยคือกดไปเหอะ กดไปเหอะ ไม่มีอะไร ไอ้ข้างบนสุดที่เขียนว่า Auto Keystone เนี่ยนะครับ แต่ให้เข้ามาอยู่ที่นี่ ไอ้โหมด2โหมดเนี้ย2โหมดเนี้ยคือ Auto Keystone on Set on Startup กับตัว Auto Keystone Motion เนี่ย มันถูกปิดอยู่ คือถ้าสองโหมดเนี้ยปิดอย่างนี้ เมื่อสักครู่มันปิดอย่างนี้อยู่ มันทำให้เวลาเปิดเครื่องครั้งแรกไม่จับ Auto Keystone นะครับ แล้วก็ขยับเครื่องก็ไม่จับ Auto Keystone เพราะงั้นเนี่ย พอเราอัปเดตเสร็จครับ แวะเข้ามาที่ Keystone ตรงนี้ เปิด 2 โหมดนี้ครับนะครับ เปิด 2 โหมดนี้มันจะทำการ auto ให้ ส่วนโฟกัสทำได้เหมือนปกติเหมือนกันนะครับ โฟกัสก็ auto ได้ปกติ เราตรวจเช็คโฟกัสได้ด้วยรีโมทนะครับ มันจะมีปุ่มที่เราตรวจเช็คโฟกัสได้ ตัวนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้มันก็จะจับให้เราทั้งโฟกัสและก็ Auto Keystone ให้เราแล้วนะครับ นี่จับโฟกัสที่เรียบร้อย ปุ่มเช็คโฟกัสหรือปรับโฟกัสคือปุ่มล่างสุดตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ เมื่อก่อนเดิมทีมันอยู่ด้านล่างนี้ ถ้ารุ่น H2 H3 อะไรพวกนี้อยู่ด้านล่าง ตัวนี้อยู่นี่ XGIMI ตัวอื่นจะอยู่ select ใช้เป็นปุ่มเลื่อนตรงนี้ข้างล่าง แต่ถ้าเป็น Horizon อยู่นี่ครับ กดปุ่มนี้ นี่ครับ มันก็จะเช็คโฟกัส นะเพราะงั้นอย่าลืม อัพเสร็จแล้ว อัพเฟิร์มแวร์เสร็จเรียบร้อยเล่น 3D อะไรได้เรียบร้อยก็อย่าลืมครับ มาเปิด ตรงนี้ย้ำทวนอีกทีนึงเข้าไปที่ Projector Setting อ่ะเดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆนะ อ่ะ เข้า Projector Setting เข้าKeystone Collection เข้า Keystone Setting เปิดตรงนี้ให้หมด โอเคนะครับ ไปละเดี๋ยวไปทำงานก่อน